ดูผลการกราฟนะครับ อันนี้เป็น กราฟของตัว ดาวล้อมเดือนนะครับ อันนี้เอาด้านบนมากราฟ มันก็ขึ้นได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็คนก็จะตัดด้านล่างทิ้งไปนะครับ นี่อันนี้เราเอาด้านล่างจากต้นหน่อเดียวกันเนี่ย ตัด เรียกว่า กราฟตูดของมันนะครับ ก็สามารถกราฟขึ้นได้เหมือนกันครับเห็นไหมว่ามัน อันนี้คือเป็น กราฟตูดที่มันติดแล้ว เนี่ยมันก็มีหน่อเหมือนกันนะครับ เราให้ดู อีกอันหนึ่งก็ได้ อันนี้ ปาดครึ่งมาเป็น แมมอย่างเงี้ย นี้ด้านบนครับอันนี้คือกราฟติดแล้ว ส่วนอันนี้เป็น ตูดมัน สำหรับคนที่มี หน่อที่มีน้อยครับก็สามารถทำได้อย่างนี้นะครับ กราฟด้านส่วนบนและส่วนที่ตรงตูดมันก็เอามากราฟได้ นี่ก็เหมือนกันครับสตรอเบอรี่เราเอามากราฟบนแก้วมังกรนะ ตูดมันเราก็เอามากราฟเหมือนกันครับแต่อาจจะ อันนี้อาจไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่าต้องลองดูต่อไป